กินโคตรแรง ตัวใหญ่จริงๆ อืมไม่ได้เลยปลาสร้อยนี่ของชอบผมเลย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี อ่า เอฟ ซี และเพื่อนๆนักตกปลานะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะฮะ อ่าทริปนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาตกปลานะครับคลองระพีพัฒน์นะครับ ผม อ่าตอนนี้นะครับที่ผมอยู่เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าอยู่บริเวณนะครับ ประตูน้ำนี่เพื่อนๆ อ่าบริเวณประตูน้ำนะครับ ชื่อว่า ประตูน้ำ พระศรีศิลป์นะครับ อ่าอยู่แถว อ่า ซอยชลประทานหนึ่งตำบลหนองแคนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับผม ก็ หมายตรงนี้นะครับ เป็นทางผ่านที่ผมมาทำงานนะครับ ผมเห็นเพื่อนๆนักตกปลามาตกนะครับ ผมก็ มีโอกาสก็เลยแวะมาทำคลิปนะครับ ขณะนี้เป็นเวลาแปดโมงนะครับผมผมก็ลงเบ็ดแล้วสามคันนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันเนาะว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ปลาที่ผมคาดหวังไว้วันนี้ก็คือเป็นพวกกระมัง ปลาสร้อยนะครับ แล้วก็ ปลากระแห่หรือตะเพียนหางแดงนะครับผม เขาบอกว่าตรงนี้ค่อนข้างชุมนะ ผมก็ มาลองดูบ้างนะครับผม ก็ไปรับชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าแมวในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปติดตามผลงานกันครับ กำมังครับผม กินมันหมูฮะ มาตะเพียนครับผม คันนี้กินพอดีเลยเพื่อนๆ มาเลยครับปลาสร้อยครับผม นี่ วันนี้ผมมาตามหาปลาสร้อยเนี่ยแหละครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว หางแดงครับ นี่ครับ เพื่อนๆครับคันนี้กินแรงครับผม โอ้กระมัง โอ้กินแรงมาก มา ปลาสร้อยอีกแต้มหนึ่งนะครับเนี่ยทอดกรอบอร่อยมาก อยากกินสองคันเลยครับเพื่อนๆสองคันเลยเอาคันไหนก่อนเอาคันนี้ก่อน โอ้คันนี้ไม่ติด โอ้กระมังเอสังกวาสนะครับผม ตัวนี้ไม่เอานะเดี๋ยวเราปล่อยไป กินโคตรแรง ปลาสร้อยอ่ะกินโคตรแรงครับเพื่อนๆบอกเลย โอ้โหตัวนี้ ปลาสร้อยตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ โอ้โห เนี่ย ตัวใหญ่จริงๆ อืม นั่นอีกคันหนึ่ง ยังถืออยู่อยู่เลยนะครับอีกคันหนึ่งต่ออีกแล้วเนี่ย ปลดปลาก่อน ไม่ได้เลยปลาสร้อยนี่ของชอบผมเลย ชอบกินพอๆกับกระมังเลยนะครับ ทอดกรอบอร่อยมาก นี่เพื่อนดูดิตัวใหญ่มากเลย นี่กระมังครับอีกหนึ่งแต้ม กินมันหมูเต็มปาก อุ้ย อุ้ย อุ้ยปลาอะไรอ่ะค่อน ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยครับ โอ้ปลาสร้อย โอ้ โอ้ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก เมื่อกี้ว่าใหญ่แล้วตัวนี้ใหญ่ ใหญ่สุดเลยนะครับตั้งแต่เคยตกมานะครับปลาสร้อย โอ้ เนี่ยเพื่อนๆดู อร่อยจน เข้าตาเข้าตาเข้าตาเลยนะครับ จิกเข้าไปในลูกตาเนี่ย
ยังไงพี่
เนี่ยเอาเลยอยู่แล้วน่ะเออไม่ต้องวัดแรง
อย่างนี้นะ
ปิดหน้าลอกหน่อย อยู่ไหม เฮ้ย เฮ้ยแต้มแรกเลย
เออ
<laughs> นี่ครับ พาน้องมาตกปลานะครับเพิ่งหัดตกครั้งแรกครับแต้มแรกมาแล้ว โอเค
ครับ
มีกระชังมาป่ะ โอ้ต้อม สองตัว เป็นไง หมาน นี่
สุดยอด
สองตัวเออเขาเรียกอะไรปลาทูครับปลาทู
ปลาทู
เออ สองหรือเปล่าเอาเลย
วัดไงพี่
ดึกเออปิดหน้าลอกด้วย อยู่ไหมมันตึกตึกไหมเออถ้าถ้าตึกตึกอะอยู่ หมุนเร็วอีกหน่อยเดี๋ยวเผื่อมีตอมีอะไร
เนี่ย
เฮ้ย แน่นอนว่ะ สองไม้สองแต้มเลยอะเออ
เออ
นี่
เดี๋ยว
น้องเพิ่งตกปลาเป็นครั้งแรกนะครับ สองแต้มแล้ว กดเป็นว่านะ
พูดไงวะ อืม อืมแน่นอ่ะ
ติดตะขอ
โอ้เปิดสองไม้แรกอ่ะ
นะครับตอนนี้
เต็มกระชังแล้วมั้ง
น้อ งน้องๆที่โรงงานมาเที่ยวหานะครับนี่
เมื่อก่อนอยู่กับผมนี่คันหมานผมเลยเนี่ย
เออ
ครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันหน่อยนะผมจะกลับแล้วตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมง เราตก สองชั่วโมงกว่าๆเกือบสามชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันหน่อย
เต็มกระชังแล้วมั้ง ป้าแมว
นี่
เฮ้ยช่างได้ตัวใหญ่เอา
ต้อมถือกล้องหน่อย เดี๋ยว ถ่าย นี่นี่
ได้อยู่ได้
เทเท เทก่อน โอ้ โอเคหนึ่งครั้ง ต้องเอาของโฟมมา เอา งานเดี๋ยวผมจะแบ่งปลาให้น้องเอาไปกินนะครับ โอเค
ไม่แบ่งให้ต้อมมันไปเลยต้อมได้ยัง
ที่ที่ทั้งนั้นของต้อมทั้งนั้นผมรู้แมวไหมนะ
อันนี้ผมเอาไปแค่นี้ครับเอาปลาสร้อยนะเดี๋ยวนี้ กะมังปลาตะเพียน ให้น้องเดี๋ยวน้องแบ่งกัน
เอาตรงนี้อะไรอ่ะ
อืม เนี่ย เดี๋ยวก็หาถุงมาแบ่ง
ครับขอบคุณครับ
นี่เปียไป โอเคอย่าลืมกดรับ subscribe ให้นะแมวด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลา เพื่อนๆไปก่อนครับ
แล้วค่อยแบ่งกันเนาะ อืม
เอ่อทริปหน้าจะไปตกที่ไหนก็ คอยติดตามผลงานกันด้วยนะครับบ๊ายบาย
ต้อมถ้าเอาไปเยอะก็เอาไปไปเลยไม่เป็นไรเนี่ยของชุดพี่ยังไม่